ศรัทธาและการทำความดีคือเคล็ดลับแห่งชีวิตที่งดงามของเจ้า ดังนั้นจงรักษาไว้เถิด จงแสวงหาความรู้และวิทยาการ และจงใฝ่ในการอ่าน เพราะมันจะช่วยขจัดความกังวล จงต่ออายุการเตาบะเสมอ และจงละทิ้งบาป เพราะบาปทำให้ชีวิตของเจ้าขมขื่น จงอ่านอัลกุรอานด้วยการพินิจพิจารณา และจงระลึกถึงอัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอ จงทำดีต่อผู้คนในทุกรูปแบบ แล้วจิตใจของเจ้าจะเบิกบาน จงเป็นคนกล้าหาญ อย่าเป็นคนขลาดกลัว เพราะผู้กล้าคือผู้ที่จิตใจเบิกบาน จงชำระหัวใจของเจ้าให้พ้นจากความอิจฉา ความพยาบาท ความไม่บริสุทธิ์ การหลอกลวง และโรคทางใจทุกชนิด จงละทิ้งสิ่งที่เกินพอดีในเรื่องการมอง การพูด การฟัง การคบหา การกิน และการนอน จงทุ่มเทในงานที่เกิดผล เจ้าจะลืมความกังวลและความเศร้าของเจ้า จงใช้ชีวิตอยู่ในขอบเขตของวันนี้ และจงลืมอดีตและอนาคตไปเสีย จงมองดูผู้ที่ด้อยกว่าเจ้าทั้งในรูปลักษณ์ ปัจจัยยังชีพ สุขภาพและเรื่องอื่นๆ จงเตรียมใจรับผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด แล้วจงจัดการกับมันหากมันเกิดขึ้นจริง อย่าปล่อยใจให้ติดตามจินตนาการที่น่ากลัวและความคิดที่เลวร้าย อย่าโกรธ จงอดทน จงระงับอารมณ์ จงอ่อนโยน และจงให้อภัย เพราะอายุคนเรานั้นสั้นหนัก อย่าคาดหวังว่าความโปรดปรานจะหมดไป หรือเคราะห์ร้ายจะเข้ามา แต่จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์เถิด จงให้ขนาดของปัญหาตามความเป็นจริง และอย่าขยายเหตุการณ์เกินความเป็นจริง จงกำจัดปมคิดเรื่องสมคบคิดและการคอยเคราะห์ร้ายออกไปเสีย จงทำให้ชีวิตเรียบง่าย และจงละทิ้งความฟุ่มเฟือย จงเปรียบเทียบระหว่างความโปรดปรานที่เจ้ามีอยู่กับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับเจ้า แล้วเจ้าจะพบว่าผลกำไรยิ่งกว่าความสูญเสีย คำพูดที่ไม่ดีที่มีคนพูดถึงเจ้า มันจะไม่เป็นอันตรายแก่เจ้า แต่มันจะเป็นโทษแก่ผู้พูดเอง ดังนั้นอย่าไปใส่ใจมันเลย จงแก้ไขความคิดของเจ้า จงคิดถึงความโปรดปราน ความสำเร็จ และคุณงามความดี อย่ารอคอยคำขอบคุณจากใคร เพราะเจ้าไม่มีสิทธิ์เหนือใคร และการทำความดีของเจ้าควรเพื่อความพอพระทัยของอัลลอฮ์เท่านั้น จงกำหนดโครงการที่เกิดประโยชน์สำหรับเจ้า คิดถึงมัน และจงหมกมุ่นกับมันเพื่อให้เจ้าลืมความกังวลของเจ้า จงทำงานของเจ้าให้เสร็จทันที อย่าผัดวันประกันพรุ่ง จงเรียนรู้งานที่เป็นประโยชน์และเหมาะสมกับเจ้า และจงทำงานที่เจ้ารู้สึกสบายใจกับมัน จงคิดถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อเจ้า จงพูดถึงมัน และจงขอบคุณพระองค์เถิด จงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้เจ้า ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ทรัพย์สิน ครอบครัว และงาน จงปฏิบัติต่อคนใกล้และคนไกล โดยมองหาข้อดี และละสายตาจากข้อบกพร่อง จงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อความผิดพลาด ข่าวมือ การติดตามข้อผิดพลาด และเรื่องราวของผู้คน จงเดินออกกำลังกาย และใส่ใจในสุขภาพของเจ้า เพราะจิตที่ดีอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง จงวิงวอนต่ออัลลอฮ์เสมอ ขอการอภัย ขอให้มีสุขภาพดี ขอให้มีความเรียบร้อยในชีวิต และขอความปลอดภัย